อยากเปิดร้านซูชิแต่กลัวเจ๊ง
ร้านเงียบเลยค่ะ ไม่มีใครเข้ามาคีบมาหยิบเลย
โดนคนอื่นดูถูกเราทำไม่ได้หรอกทุกคนรอบตัวผมไม่มีใครเห็นด้วยสักคนเลย
หยุดทุกความกลัวเผชิญหน้าอุปสรรคด้วยความรู้
ทั้งร้านซูชิชิ้นละ10 บาท ผมอยากให้ลูกค้าได้ทานในสิ่งที่มันเกิน 10 บาท คุณได้กินอะไรที่มันเหนือกว่า เราอยากให้ลูกค้าได้มาแล้วกลับไปกับรอยยิ้ม
วันนี้พอหลังวิกฤตทีเนี้ยลูกค้าเหลือแต่คนไทยและยอดโตขึ้นแบบก้าวกระโดดออนไลน์ช่วยได้ สามารถทำยอดขายสูงสุดแตะที่ 600,000 บาทต่อเดือน
เริ่มต้นจากทำด้วยตัวเองจัดส่งเองแล่ปลาเองรับออเดอร์เองตอนแรกเราทำก็เรื่อยๆพอเรามีฐานลูกค้ามากขึ้นมันมากกว่าเดิม3เท่า4เท่า
MakroHoReCaAcademy พร้อมช่วยผู้ประกอบการที่มีฝันอยากเปิดร้านซูชิได้ลงมือทำจริงใน SushiWorkshop กับ MHA
มาเรียนต่อยอดตรงนี้ผมเชื่อเลยว่าได้ประโยชน์แน่นอนครับเราได้เจอเพื่อนๆพี่ๆท่านอื่นๆแลกเปลี่ยนความรู้กันได้หรือเราสามารถแลกเปลี่ยนกับอาจารย์วิทยากรได้เลย